ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของคนรักเทคโนโลยีการทหารของไทยทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับระบบอาวุธนำวิถีป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ที่ชื่อว่า CAMM หรือ Common Anti-Air Modular Missile รุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นระบบที่หลายประเทศให้ความสนใจ และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังจับตามองเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด ระบบ CAMM นั้นถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน มันถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยจากอากาศยานที่มีความเร็วสูง รวมถึงขีปนาวุธนำวิถีและอาวุธแม่นยำพิเศษ ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะกลาง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบขับไล่ โดรนหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธจากระยะไกล CAMM ก็สามารถตรวจจับและสกัดกั้นได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นที่สำคัญของ CAMM คือความสามารถในการยิงจรวดจากระบบแนวตั้งแบบ วี แอล เอส หรือ Vertical Launch System ซึ่งสามารถทำให้การยิงจรวดเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำและสามารถยิงหลายลูกได้พร้อมกันภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบนี้ทำให้การป้องกันพื้นที่สำคัญของประเทศมีความครอบคลุมและเชื่อถือได้มากขึ้น CAMM สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาโดย เอ็ม บี ดี เอ ซึ่งเป็นบริษัทอาวุธชั้นนำของยุโรป โดยรุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงระยะยิงให้ไกลขึ้นกว่ารุ่นเดิม โดยสามารถทำการสกัดเป้าหมายได้ในระยะเกิน สี่สิบ กิโลเมตร และมีความเร็วเกินกว่าแมคสามทำให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ระบบนำวิถีของ CAMM เป็นแบบ Active Radar Homing หรือเรดาร์นำวิถีในตัวซึ่งหมายความว่ามันไม่ต้องพึ่งพาระบบเรดาร์จากฐานยิง ทำให้ลดความเสี่ยงขององค์การถูกรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ CAMM ยังสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ของระบบอื่น ๆ ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ หรือเรดาร์สามมิติรุ่นใหม่ซึ่งทำให้การใช้งาน CAMM มีความยืดหยุ่นสามารถนำไปติดตั้งกับเรือรบรถยิงภาคพื้นดิน หรือแม้กระทั่งในฐานทัพที่มีการป้องกันทางอากาศหลายชั้น ประเทศไทยในช่วงหลังมีการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการมองหาระบบที่สามารถตอบสนองภัยคุกคามจากโดรน ขีปนาวุธและเครื่องบินเจ็ตความเร็วสูงได้ ซึ่ง CAMM รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากต่อกองทัพไทย โดยเฉพาะในแง่ขององค์การเพิ่มขีดความสามารถในการปกป้องน่านฟ้า พื้นที่สำคัญและโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ CAMM ยังเป็นระบบที่มีต้นทุนต่อหน่วยที่ค่อนข้างคุ้มค่า เมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะกลางอื่น ๆ อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบควบคุมการยิงที่มีอยู่แล้วได้อย่างง่ายดาย ลดความยุ่งยากในการฝึกอบรมกำลังพลและการบำรุงรักษา ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ CAMM ยังได้รับการเสริมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ เอ ไอ ที่สามารถคำนวณเส้นทางการยิงวิเคราะห์พฤติกรรมของเป้าหมายและเลือกเป้าหมายที่มีความเสี่ยงมากที่สุดได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ทำให้ระบบมีความเร็วในการตอบสนองที่เหนือกว่าแบบเดิมถึง สอง เท่า และที่สำคัญคือสามารถยิงพร้อมกันหลายเป้าหมายได้โดยไม่มีผลกระทบซึ่งกันและกัน มีรายงานว่าในการทดสอบระบบ CAMM ปี สองพันยี่สิบหก ในสนามจริงจรวดสามารถสกัดกั้นโดรนโจมตีความเร็วสูงได้แม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถยิงสวนขีปนาวุธที่ความเร็วเหนือเสียงได้สำเร็จหลายครั้ง ถือเป็นการพิสูจน์ความสามารถที่น่าประทับใจ การที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงโครงสร้างกองทัพ และกำลังมองหาระบบที่สามารถผสานกับโครงข่ายสื่อสารสมัยใหม่ และรองรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้น Layer Defense System ทำให้ CAMM มีแนวโน้มสูงที่จะได้รับความสนใจจากกองทัพไทยในเร็วๆนี้ หากมีการนำเข้า CAMM สองพันยี่สิบหก มาประจำการในไทยระบบนี้อาจถูกติดตั้งกับเรือหลวงรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนา หรือใช้ปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เช่นสนามบินหลักฐานทัพหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษตลอดจนบริเวณแนวชายแดนที่มีความอ่อนไหว ระบบ CAMM ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบตรวจจับและบังคับบัญชาระดับชาติของไทยได้โดยตรง ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพในการเฝ้าระวังแบบเรียลไทม์และเพิ่มโอกาสในการยิงสกัดเป้าหมายได้ก่อนที่จะเข้าใกล้ระยะอันตราย หลายประเทศที่ใช้ CAMM อยู่ในปัจจุบันเช่นอังกฤษอิตาลีและโปแลนด์ต่างก็ให้การยอมรับว่าระบบนี้มีความเสถียร ใช้งานง่ายมีค่าบำรุงรักษาต่ำและให้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจในภาคสนามอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดนี้หากประเทศไทยสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมด้านนี้ได้เพิ่มเติม ก็อาจมีโอกาสร่วมผลิตหรือประกอบ CAMM ภายในประเทศในอนาคต ซึ่งจะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ให้ก้าวสู่ระดับนานาชาติสำหรับใครที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีการทหาร และระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบลึกซึ้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราไว้ด้วยนะครับ พวกเราจะคอยอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยก่อน